สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับ World Today กับคุณสุทธิดาและผมวารินครับ เรื่องร้อนวันนี้ไปกันที่ประเด็นเรื่องของศาสนาในอินเดียนะครับ
ค่ะมีเรื่องที่ผู้หญิงสองคนหาทางแอบเข้าไปในวัดฮินดูที่รัฐเกระของอินเดียนะคะก็เป็นประเด็นที่ทำให้ชาวฮินดูเคร่งศาสนาไม่พอใจ
ครับเกิดการประท้วงจนเธอทั้งสองต้องหลบซ่อนตัวอยู่ในวัดนะครับ
ค่ะ
เรื่องร้อนในวันนี้ครับ โฆษกตำรวจอินเดียระบุว่าสตรีสองคนที่มีชื่อว่าบินดูวามินีวัย 40 ปี และคณาคาดุรกาวัย 39 ปี ซึ่งฝ่าฝืนเข้าไปภายในวัดซาบาริมาลา ซึ่งเป็นสถานที่หวงห้ามสำหรับสตรีมานานหลายร้อยปีเมื่อวานนี้กำลังหลบซ่อนตัวอยู่ตามบ้านญาติของพวกเธอ หลังจากที่เกิดการประท้วงอย่างรุนแรงทั่วทั้งรัฐและเกิดการปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย1คนบาดเจ็บ 15 คน ส่วน ผู้ถูกจับกุมมีอยู่ประมาณ 100 คน และยังส่งผลให้โรงเรียนทั้งหมดในทั่วรัฐเกรลาปิดเรียนเช่นเดียวกับร้านค้า และธุรกิจขนาดเล็กจำนวนมากที่ปิดให้บริการขณะที่การขนส่งสาธารณะก็หยุดชะงัก นอกจากนี้กลุ่มนิยมขวาหลายกลุ่มยังเรียกร้องให้มีการปิดรัฐเกรลาด้วย
รายงานข่าวยังระบุได้ว่ามีผู้สื่อข่าวหลายคนถูกทำร้ายระหว่างการชุมนุมประท้วงในเมืองทิรุวนันทปุรัมซึ่งเป็นเมืองเอกของรัฐเกรละขณะที่สายการบินแอร์อินเดียออกคำเตือนผู้โดยสารที่จะเดินทางไปยังรัฐเกรละด้วยด้านนายปีนารายีวิชายันมุขมนตรีรัฐเกรละกล่าวโทษพรรคภารตียชนตะหรือ BJP ฐานทำเรื่องดังกล่าวให้กลายเป็นเรื่องการเมืองและทำให้รัฐเกรละกลายเป็นสนามรบซึ่งก่อนหน้านี้พรรค BJP เคยแย้งคำตัดสินของศาลสูงสุดของอินเดียที่สั่งให้ทางการยกเลิกคำสั่งห้ามสตรีและเด็กหญิงซึ่งอยู่ในวัยมีฤดูคือระหว่างอายุ 10-50 ปีเข้าไปในวัดซาบารีมาลาได้โดยพรรค BJP แย้งว่าคำตัดสินของศาลเป็นการโจมตีค่านิยม
Bharat
ของชาวฮินดูและ
इस मत का है
นายกรัฐมนตรีน
और भारत स्वभाव से इस मत का है
เรนทราโมดีก็ ให้การสนับสนุนคำสั่ง
कि सभी को समान हक मिलना चाहिए।
ห้าม ซึ่งประเด็นดังกล่าว ยังกลายมาเป็น
हिंदुस्तान में कुछ मंदिर ऐसे भी हैं
ข้อขัดแย้งระหว่างรัฐบาลท้องถิ่นที่ บริหารโดยพรรคคอมมิวนิสต์
मंदिर की अपनी मान्यता है, एक छोटे से दायरे में।
อินเดียมาร์กซิสต์หรือ CPIM และพรรค BJP ด้วยสำหรับสตรีทั้งสองคนนี้เคยพยายามเข้าไปในวัดดังกล่าวมาแล้วหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จเพราะว่าถูกชาวฮินดูเคร่งศาสนาสกัดกั้นไว้ได้
ทรัมป์ Today วันนี้ประธานาธิบดีสหรัฐออกเรียกร้องเจรจาอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์เพื่อแก้ปัญหาการหยุดทำงานของหน่วยงานภาครัฐหรือว่า government shutdown หลังการหารือยังไม่ได้ข้อยุติพร้อมไม่สนคำวิจารณ์ของมิตต์ รอมนีย์ที่ว่าเขาไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้นำรวมทั้งยังไม่กำหนดเวลาที่แน่ชัดในการถอนทหารออกจากซีเรียครับ
นายเควิน แมคคาร์ธีผู้นำในสภาผู้แทนราษฎรจากพรรครีพับลิกันระบุว่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ เชิญบรรดาผู้นำสภาคองเกรสกลับไปร่วมหารือกันอีกครั้งในวันศุกร์นี้ หลังการหารือกันเมื่อวานนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับการแก้ปัญหาการหยุดทำงานของหน่วยงานรัฐหรือชัตดาวน์ซึ่งเป็นผลมาจากการเรียกร้องของนายทรัมป์ที่ให้สภาคองเกรสอนุมัติเงิน 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับการสร้างกำแพงที่ติดกับเม็กซิโก โดยก่อนการหารือนายทรัมป์ยังบอกว่าการหยุดทำงานของหน่วยงานรัฐบาลจะดำเนินต่อไปตราบเท่าที่ควรจะเป็น โดยอาจปิดต่อไปอีกนาน หรืออาจจะยุติลงอย่างรวดเร็ว พร้อมระบุว่ามีผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายมากถึง 35 ล้านคนที่เข้าไปในสหรัฐ ซึ่งสูงกว่าตัวเลขที่ผู้เชี่ยวชาญระบุไว้มากโดยเมื่อวานนี้นายทรัมป์เชิญบรรดาผู้นำสภาคองเกรสรับฟังการสรุปเกี่ยวกับความมั่นคงด้านชายแดนจากเจ้าหน้าที่ของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ นายทรัมป์ยังไม่สนใจกรณีที่นายมิตต์ รอมนีย์ผู้เคยสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรครีพับลิกันวิจารณ์เขาว่าไม่เหมาะที่จะเป็นผู้นำ โดยนายทรัมป์บอกว่าเขารู้สึกแปลกใจกับคำวิจารณ์ของนายรอมนีย์พร้อมระบุว่าหากนายรอมนีย์ต่อสู้กับนายบารักโอบามาอย่างจริงจังเหมือนกับที่ต่อต้านเขา นายรอมนีย์ก็คงชนะเลือกตั้งไปแล้ว โดยนายรอมนีย์เขียนบทความลงในหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ว่าเขาจะสนับสนุนนโยบายของประธานาธิบดีที่ก่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดต่อสหรัฐ แต่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำที่สร้างความแตกแยก เหยียดเชื้อชาติ กีดกันทางเพศ ต่อต้านผู้อพยพเข้าเมือง ไม่ซื่อสัตย์หรือทำลายสถาบันประชาธิปไตยนอกจากนี้คำพูดและการกระทำของนายทรัมป์ยังสร้างความผิดหวังไปทั่วโลกด้วย ส่วนกรณีของซีเรียนั้น นายทรัมป์บอกว่าเขาไม่เคยกำหนดเวลาถอนกำลังออกจากซีเรียภายในเวลา 4 เดือน ท่ามกลางการสู้รบกับกลุ่มรัฐอิสลามหรือ IS โดยบอกว่ากองกำลังสหรัฐจะถอนตัวออกมาอย่างช้าๆ และอย่างชาญฉลาด รวมทั้งจะปกป้องนักรบชาวเคิร์ดที่สหรัฐให้การสนับสนุนไปพร้อมๆกันด้วย
ติดตามข่าวอื่นๆที่เกิดขึ้นทั้งวันนี้รอบโลกกันในช่วงนี้ Top 5 ของเรานะครับ อันดับที่ 5 ครับ ยอดผู้เสียชีวิตจากอพาร์ตเมนต์ถล่มในรัสเซียเพิ่มเป็น 33 คนนะครับ โดยทีมกู้ภัยต้องค้นหาผู้รอดชีวิตท่ามกลางอุณหภูมิติดลบ 20 องศา และทางการมีการประกาศไว้อาลัย 1 วันครับ ปฏิบัติการค้นหาผู้รอดชีวิตจากเหตุอพาร์ตเมนต์ถล่มเนื่องจากแก๊สระเบิดในรัสเซียเมื่อวันสิ้นปีที่ผ่านมาย่างเข้าวันที่ 4 ในวันนี้โดยเมื่อวานนี้ทีมกู้ภัยรัสเซียต้องปฏิบัติหน้าที่ท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเหน็บอุณหภูมิติดลบ 20 องศาเซลเซียสสามารถกู้ร่างผู้เสียชีวิตได้เพิ่มอีก 2 รายทำให้ยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดเพิ่มขึ้นเป็น 33 คนเป็นเด็ก 6 คนจำนวนผู้สูญหายลดลงเหลือ 8 คนส่วนอาการของเด็กทารกวัย 11 เดือนที่รอดชีวิตราวปาฏิหาริย์หลังติดอยู่ใต้ซากที่ถล่มของอพาร์ตเมนต์นานเกือบ 36 ชั่วโมงหรือ 3 วันยังคงมีอาการหนักแต่คงที่และไม่กระทบกระเทือนถึงสมองขณะเดียวกันทางการได้ประกาศไว้อาลัยเป็นเวลา 1 วันในเมืองที่เกิดเหตุชาวบ้านต่างนำดอกไม้และเทียนมาวางบริเวณอพาร์ตเมนต์ที่ถล่มเพื่อไว้อาลัยผู้เสียชีวิต
ส่วนอันดับที่ 4 องค์การด้านความปลอดภัยในการเดินอากาศเปิดเผยนะคะว่าปี 2561 ที่ผ่านมามีอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับการเดินอากาศซึ่งมีผู้เสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นมากเมื่อเทียบกับปี 2560 ค่ะ เครือข่ายความปลอดภัยทางการบินหรือ ASN เปิดเผยว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางการบินในภาคพลเรือนปี 2561 สูงถึง 556 คนจากอุบัติเหตุ 15 ครั้งทั่วโลก ขณะที่ในปี 2560 มียอดผู้เสียชีวิต 44 คนโดยอุบัติเหตุที่รุนแรงที่สุดของปีที่แล้วคืออุบัติเหตุของสายการบิน Lion Air ในอินโดนีเซียเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งมีผู้เสียชีวิต 189 คนรวมไปถึงเหตุเครื่องบินตกในคิวบาเมื่อเดือนกรกฎาคมมีผู้เสียชีวิต 112 คน เหตุเครื่องบินโดยสารของบังกลาเทศตกในเนปาลเมื่อเดือนมีนาคมมีผู้เสียชีวิต 51 คนและเหตุเครื่องบินโดยสารตกในอิหร่านเมื่อเดือนกุมภาพันธ์มีผู้
त्यो एरिया कभरेज गाह्रो हुन्छ।
เสียชีวิต 66 คน
तर
อย่างไรก็ตามปีที่แล้วถือว่า
कतिपय कन्डिसनमा हामीहरूको यहाँको यो टोपोग्राफीको बाध्यतालाई ट्राफिक कन्ट्रोलरहरूले कहिले काहीँ रेयरली
เป็นปีที่มีความปลอดภัยทางด้านการบินเพราะ มีอุบัติเหตุเกิด ขึ้นน้อย เป็นอันดับ 9 ตามสถิติที่
नर्थ डिरेक्सनबाट पनि उडान गर्न अथवा ल्यान्ड गरेर क्याबिन
เครือข่าย ความปลอดภัยทางการบินจัดเก็บมาทุกปีขณะที่ปี
क्याप्टेनले
2560 ถือเป็นปีที่ผู้โดยสารเที่ยวบิน
उत्तरतिरको डिरेक्सनबाट
พาณิชย์ทั่วโลกมีความปลอดภัยในการเดินทางสูงสุดเท่าที่เคยมีมาโดยไม่มียอดผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินโดยสารที่ใช้เครื่องยนต์ไอพ่นแม้แต่คนเดียว
ल्यान्ड गर्नका लागि।
อันดับที่ 3 บริษัท Apple Inc. ซึ่งเป็นผู้จำหน่าย iPhone นะครับได้มีการปรับลดคาดการรายได้สำหรับไตรมาสสุดท้ายลงเนื่องจากผู้ใช้ปรับเปลี่ยนไปใช้โทรศัพท์รุ่นใหม่น้อยลงและเป็นเพราะเศรษฐกิจจีนที่ซบเซาลงด้วยครับ บริษัท Apple Inc. ระบุเมื่อวานนี้ว่าได้มีการปรับลดการคาดการรายได้ในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีที่แล้วจนถึงวันที่ 29 ธันวาคมที่ผ่านมาว่าจะอยู่ที่ 84,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหลังจากที่เมื่อเดือนพฤศจิกายนคาดว่ายอดขายจะอยู่ที่ 89,000 ถึง 93,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐและต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ 11,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดย Apple ระบุสาเหตุของการปรับลดการคาดการณ์ว่าเป็นเพราะมีการปรับเปลี่ยนไปใช้โทรศัพท์ iPhone รุ่นใหม่น้อยลงและยอดขายที่ลดลงในจีนจากปัญหาเศรษฐกิจซบเซาส่งผลให้ราคาหุ้นของ Apple ลดลงกว่า7%หลังตลาดเปิดการซื้อขายทำให้ยอดรวมที่ลดลงมีมากกว่า28%นับตั้งแต่พฤศจิกายนที่ผ่านมาและฉุดให้มูลค่าการตลาดของบริษัท ลดลงต่ำกว่า 700,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การปรับลดคาดการณ์ดังกล่าวของ Apple ยังถือเป็นคำเตือนครั้งแรกเรื่องรายได้ก่อนหน้าที่จะเปิดเผยผลประกอบการรายไตรมาสนับตั้งแต่ที่มีการเปิดขาย iPhone ในปี 2550
อันดับที่ 2 โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนระบุนะคะว่าจีนได้ให้ความสำคัญต่อความสัมพันธ์ทางทหารที่มีกับสหรัฐหลังรักษาการรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐบอกให้บรรดาผู้นำพลเรือนของกองทัพพุ่งความสนใจไปที่จีนค่ะ นายหลูกังโฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนกล่าวในวันนี้หลังจากที่นายแพทริกชานาฮานรักษาการรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐบอกกับบรรดาผู้นำฝ่ายพลเรือนของกองทัพ
是不是沙纳汉先生自己的原话？可能你们需要美方来澄清，因为从
ให้พุ่งความสนใจไปที่จีนโดยนายหลูบอกว่าในช่วงปีที่ผ่านมากองทัพจีนและสหรัฐยังคงมีการติดต่อกันในระดับปกติซึ่งจีนได้รับข้อมูลที่ชัดเจนจากสหรัฐว่าประเทศทั้งสองต่างให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างกันและหวังที่จะดำเนินการเพื่อเปลี่ยนความสัมพันธ์ดังกล่าวให้มีความมั่นคงมากขึ้นนายหลูบอกว่าจีนดำเนินนโยบายด้านกลาโหมบนพื้นฐานของการป้องกันประเทศและให้ความสำคัญในการพัฒนาความร่วมมือระหว่างกองทัพของประเทศทั้งสองรวมไปถึงประเทศอื่นๆโดยจีนเชื่อมั่นว่าจะช่วยส่งเสริมความไว้วางใจและสันติภาพระหว่างกันรวมไปถึงเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งสองและสนับสนุนสันติภาพและเสถียรภาพของโลกด้วย
อันดับที่1ครับหน่วยข่าวกรองเกาหลีใต้แจ้งว่าทูตเกาหลีเหนือประจำอิตาลีหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยคาดว่าอยู่ระหว่างกบดานอยู่ในช่วงที่กำลังดำเนินความพยายามแปรพักครับ สมาชิกสภาเกาหลีใต้เผยภายหลังหารือแบบปิดกับหน่วยข่าวกรองเกาหลีใต้ในวันนี้ว่านายโชซงกิลวัย 48 ปีรักษาการแทนเอกอัครราชทูตเกาหลีเหนือประจำกรุงโรมประเทศอิตาลีหมดวาระในการดำรงตำแหน่งเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วและหลบหนีออกจากสถานทูตพร้อมภรรยาตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนขณะนี้ยังไม่ทราบว่ากบดานอยู่ที่ใดข่าวดังกล่าวมีขึ้นภายหลังหนังสือพิมพ์จุงอังอิลโบของเกาหลีใต้รายงานว่านายโชขอลี้ภัยพร้อมครอบครัวในประเทศตะวันตกโดยไม่ได้ระบุว่าเป็นประเทศใดขณะที่อิตาลีได้ให้ความคุ้มครองเขาในที่ปลอดภัยแล้วจนกว่าจะได้รับการตอบรับสถานะผู้ลี้ภัยจากประเทศนั้นซึ่งหากรายงานดังกล่าวเป็นความจริงจะถือเป็นการลี้ภัยหรือแปรพักของนักการทูตระดับสูงสุดของเกาหลีเหนือครั้งล่าสุดในรอบ 3 ปีนับตั้งแต่นายแตยองโฮทูตเกาหลีเหนือประจำกรุงลอนดอนพาครอบครัวหลบหนีออกจากอังกฤษเพื่อเดินทางมายังกรุงโซลในเดือนกันยายนปี 59 และยื่นเรื่องขอลี้ภัยในเกาหลีใต้ ช่วงหน้านะครับมาดูโฉมหน้าของผู้ที่เสนอตัวท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในปี 2020 จะเป็นผู้นำสหรัฐที่มีหน้าจีนเป็นคนแรกหรือเปล่านะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ